สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 6 พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอบรูโน่ลั่นต่อให้ได้แชมป์ยูโรป้าก็ไม่ดีพอสำหรับแมนยูหรอกนะ โดยงานที่ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์ของทางแมนยูระบุนะฮะต่อให้ท้ายที่สุดแล้วทีมของตนจะได้แชมป์ยูฟ่ายูโรป้าลีกมาครองแต่มันก็ไม่ใช่ผลงานที่ดีพอพร้อมบอกมาว่าส่วนตัวแล้วตนอยากจะเล่นให้ดีขึ้นอยู่ตลอดอยู่แล้ว โดยงานนี้ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางคนเก่งของทางแมนยูยอดสโมสรแห่งวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกล่าวมาว่าต่อให้จะได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในซีซั่นนี้มาครองได้มันก็ไม่ถือว่าเป็นผลงานที่ดีพอสำหรับสโมสรของทางปีศาจแดงอยู่แล้ว โดยแมนยูมีโอกาสสูงที่จะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกในซีซั่นนี้หลังจากนัดแรกนะผมของรอบรองชนะเลิศนั้นพวกเขาเอาชนะ RS โรม่าไปก่อน 6-2 และหากทีมของทางกุนซือนารุอมนั้นไม่พลาดเองพวกเขาจะมีลุ้นได้แชมป์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 กันเลยทีเดียว โดยบรูโน่ได้เผยมาว่าสำหรับเราแล้วถ้าเราได้แชมป์ยูโรปาลีกมันก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรานั้นมีพัฒนาการที่ดีเพราะฤดูกาลก่อนเราไม่ได้แชมป์อะไรเลยดังนั้นถ้าซีซั่นนี้เรามีแชมป์ติดมือมันก็จะเป็นพัฒนาการที่ดีแต่มันยังไม่ใช่ผลงานที่ดีพอสำหรับพวกเราแน่นอนว่าจากมุมมองของสโมสรแล้วนั้นมันถือว่าเป็นความก้าวหน้าหากได้แชมป์ยูโรปาลีกส่วนสำหรับทางนักเตะแล้วมันถือว่าเป็นสัญญาณที่บอกว่าเรานั้นทำได้ดีขึ้นเล็กน้อยแต่ก็เหมือนกับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าเรานั้นยังต้องปรับปรุงกันอีกเยอะและเราจะต้องปรับปรุงกันอย่างแน่นอน เอาตรงนะสำหรับผมแล้วเนี่ยเมื่อคุณเล่นกับสโมสรระดับนี้แล้วมาตรฐานของคุณก็จะต้องสูงตามไปด้วยสำหรับผมแล้วเกมที่เจอกับทางโรม่าในนัดแรกนั้นมันไม่ใช่วันที่ผมเล่นได้ดีที่สุดแต่แน่นอนว่าหากพิจารณาจากผลการแข่งขันที่ออกมาแล้วนั้นทุกคนก็ย่อมจะบอกว่ามันเป็นหนึ่งในเกมที่ผมเล่นได้ดีที่สุดจากการที่ผมทำได้ถึง2ประตูกับอีก2แอสซิสต์ในเกมเดียวซึ่งผมคิดว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผมทำผลงานแบบนั้นกับสโมสรได้ด้วยมั้ง โดยแน่นอนว่ามันเป็นเกมที่ดีผมคิดว่าส่วนตัวแล้วผมเล่นได้อย่างน่าประทับใจในวันนั้นแต่ผมนั้นก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นไปอีกผมอยากจะพัฒนาฟอร์มการเล่นของตนเองขึ้นไปอีกดังนั้นในเกมต่อไปผมอาจจะต้องทำให้จงได้กับ2ประตูกับอีก2แอสซิสต์ในเกมเดียวกันอีกครั้งหรือ3ประตูกับอีก2แอสซิสต์เพื่อที่จะพัฒนาตนเองกันอีกครั้งสำหรับผมแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือแนวทางในการทำให้เรานั้นต้องชนะและตอนนี้เราก็เข้าใกล้กับการได้แชมป์มากขึ้นมาแล้วเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สกอร์ขาดแต่ไม่ประมาทนะ คาด 2 แผนแมนยูบุกรังโรม่าในศึกยูโรปาลีก โดยงานนี้แมนยูของเรานะผมที่ก้าวขาข้างหนึ่งเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกหลังจากเลกแรกนั้นพวกเขาถล่มยับเยินไปถึง 6-2 เตรียมปิดจ็อบในเกมที่ 2 โดยต้องบุกไปเยือนรังเก่าของโรม่าแม้ว่าผลการแข่งขันนัดแรกจะขาดลอยเลยทีเดียวแต่เป็นผลการที่แบบไม่ประมาทจนเกินไปเชื่อมาว่าทางนารุอมนั้นคงเปลี่ยนผู้เล่นจากนัดแรกไม่มากมายนักเรามาลองคาดการณ์กันดีกว่าว่าเขาจะส่งใครลงสนามบ้างในครั้งนี้ โดยงานนี้จะใช้ระบบ 4-2-3-1 กันก่อนก็แล้วกัน โซชาบอกกับนักข่าวก่อนเกมมาว่าอาจจะเปลี่ยนนักเตะจากเกมที่แล้วเพียง 1-2 ตำแหน่งเท่านั้น ส่วนที่เหลือน่าจะจัดเต็มผู้เล่นตัวหลักเพื่อจะปิดโอกาสไม่ให้โรม่านั้นกลับมาในนัดที่ 2 ซึ่งการเปลี่ยนตัวได้ถึง 5 คนนั้นเอื้อประโยชน์ให้พวกเขาไม่ต้องโรเตชั่นมากมายนัก โดยผู้รักษาประตูจะเปลี่ยนมาเป็นดาบิด เด เคอาในช่วงหลังยึดตัวจริงในรายการยูโรปาลีกส่วนแผงแบ็กโฟร์เริ่มจากคู่เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังยึดพื้นที่ตัวจริงแต่คู่หูอย่างวิกเตอร์ ลินเดเลิฟน่าจะได้พักเพื่อจะเปิดโอกาสให้ทางเอริกบายี่ที่ห่างหายไปนานเนื่องจากติดเชื้อโควิด -19 ได้กลับมาออกสตาร์ทตัวจริงกันอีกครั้ง ส่วนด้านแบ็กซ้ายเตรียมพักลุคชอไว้ใช้ในเกมกับทางแอสตันวิลล่าดังนั้นอเล็กเทลเลสพร้อมลงสนามส่วนแบ็กขวายังคงเป็นอารอนวิสก้าเช่นเดิมขณะที่กองกลางใช้คู่หูคู่เดิมนั่นคือสกอตแม็กโทมิเน่และก็เฟร็ดส่วนกองกลางตัวรุกก็จะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสได้ออกสตาร์ทตัวจริงก่อนที่ครึ่งแรกและก็น่าจะถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังเพื่อพักแรงไว้ใช้สุดสัปดาห์นี้ ส่วนแนวรุกด้านหน้า 3 คนถึงคิวที่ทางมาคัสแรชฟอร์ดได้พักเสียทีนะฮะหลังจากฝึกฝนใช้ทั้งบาดเจ็บเรื้อรังมาโดยตลอดโดยคนมาแทนที่ทางฝั่งซ้ายจะเป็นปอลป๊อกบาที่โซชาชอบจับมาให้กับยืมริมเส้นในช่วงหลังส่วนด้านฝั่งขวาก็จะเป็นเมสันกรีนวูดที่ยิง 6 ประตูจากทั้งหมด 8 นัดหลังสุดรวมทุกรายการจะกลับมายึดตัวจริงกันอีกครั้งโดยตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นอิสันคาวานี่มีโอกาสออกสตาร์ทตัวจริงแต่น่าจะถูกเปลี่ยนตัวเพื่อพักในครึ่งหลัง ต่อมาระบบที่ 2 ก็จะเป็น 4-2-3-1 เป็นการพักตัวหลัก โดยแผนนี้มองในกรณีที่ทางโซชานั้นต้องการพักผู้เล่นหลายคนเพราะอย่าลืมนะว่าหลังจากประกาศวันเตะแดงเดือดใหม่พวกเขาต้องลงเตะ 4 แมตช์ในรอบ 7 วันได้แก่เยือนโรม่าวันที่ 6 พฤษภาเยือนวิลล่าวันที่ 9 พฤษภา เย่าเลสเตอร์ซิตี้วันที่ 11 พฤษภาและก็เย่าลิเวอร์พูลในวันที่ 13 พฤษภาคมโดยงานนี้เริ่มจากแผงแนวรับเหมือนกับแผนแรกนะฮะโดยคู่เซนเตอร์แบ็กก็คือเอริกบายี่จับคู่กับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ส่วนแบ็กซ้ายปรับมาใช้อเล็กเชลเลสขณะที่แบ็กขวายังคงเลือกอารอนวิสก้าเช่นเคยขยับมาที่กองกลางเนมันยามาติสจะลงสนามเพื่อเน้นความชัวร์ในแดนกลางพร้อมกับเสริมเกมรับให้กับทีมแน่นขึ้นโดยจับคู่กับทางมิดฟิลด์ที่เป็นสกอตแม็กโทมิเน่ส่วนกองกลางตัวรุกเชื่อมาว่าหลายคนอยากจะเห็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกออกสตาร์ทตัวจริงเพื่อพักบรูโน่เฟอร์นันเดสไว้ฟาดแข้งสุดสัปดาห์นั่นเอง ส่วนแนวรุกด้านข้างก็จะเป็นปอลป๊อกบาจะยืนทางกราบซ้าย แต่ฝั่งขวาอาจจะเป็นเปิดโอกาสให้อามัดเดียนโรออกสตาร์ตตัวจริงครั้งแรกในฤดูกาลนี้ แต่ถ้าต้องการตัวเก๋าประสบการณ์สูงไว้ประคองเกม อาจจะเลือกใช้ควรมาต้าลงทำหน้าที่นี้แทนก็เป็นได้ เป็นว่านี้ก็เป็นการพูดถึงแผนของแมนยูที่ต้องปะทะโรม่าในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น2แผนที่จำแมวซะจริงๆ ต้องรอดูกันต่อไปว่าโซชาจะเลือกใช้แบบไหน อะไรยังไงต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อเผยผีไม่มีทางสู้ค่าเหนื่อยดึงโด้กลับมาได้ โดยเงินทางสปอร์ตมีเดียเซตรายงานมาว่าคริสเตียโน โรนัลโดแข้งตัวเก่าของทางจูเวนตุสจะไม่กลับไปค้าแข้งกับทางแมนยูเนื่องจากทีมดังแห่งอังกฤษนะฮะสู้ค่าเหนื่อยไม่ไหว โดยสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมกันอีกครั้ง หลังถูกแฟนบอลโจมตีเรื่องผลงาน แม้ว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอ ปราติชีผู้ในการสโมสร ย้ำนักย้ำหนามาว่านักเตะของตนจะไม่ย้ายทีม โดยที่ผ่านมาสื่อพยายามจับโยงเจ้าตัวเรื่องการหาสโมสรใหม่ โดยเฉพาะการกลับไปค้าแข้งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สื่อมวลชนมองว่ามีความเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามทางสปอร์ตมีเดียเซตได้เผยมาว่าปีศาจแดงนั้นจะไม่เซ็นสัญญากับทางโรนัลโดเนื่องจากค่าเหนื่อยที่สูงถึงระดับ 540,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ยังไม่รวมค่าตัว แม้ว่าจะยังไม่ได้แพง ซึ่งมาที่ 25 ล้านปอนด์เท่านั้น ตามการรายงานจะออกมา รายงานยังอ้างอีกว่าโรนัลโดนั้นจะตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไปในสัญญาปีสุดท้าย แล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้งมาว่าจะย้ายไปเล่นที่ไหนหลังจบฤดูกาลนี้ นะผมเป็นว่างานนี้นะผมโรนัลโดคนนี้ค่าตัวนั้นแมนยูบอกเลยว่าสู้ไม่ไหว ถ้าไม่ลดค่าตัวนี้ก็คงจะยากที่จะดึงเขามาร่วมทีม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีแดงหวังขายดาโลแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้แมนยูของเราหวังจะขายดาเดียโก้ดาโลนะครับผมฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเอซีมิลานก็ให้ความสนใจจะซื้อตัวเขาไปร่วมทีม โดยฟูลแบ็กวัย2ปีรายนี้ถูกปีศาจแดงดำยืมตัวไปใช้งานตลอดฤดูกาลนี้ โดยมีบทบาทเป็นกำลังหนุนของยักษ์ใหญ่เซเรียอาเพื่อจะลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีก เขาเพิ่งจะลงเล่นตัวจริงในลีกเพียงแค่ 10 นัดในซีซั่นนี้ โดยล่าสุดก็คือเกมที่เปิดบ้านชนะเบเนเวนโตไป 2-0 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ทางสื่อสปอร์ตก็เข้าใจมาว่าปีศาจแดงดำนั้นจะพยายามคว้าตัวดาโลคนนี้ไปร่วมทีม ด้วยสัญญาถาวรในตลาดซัมเมอร์นี้ที่ราคาราวประมาณ 15 ล้านปอนด์ โดยประการหลังโปรตุเกสพร้อมจะสำรวจทางเลือกของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากล้มเหลวในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เขาสามารถเล่นได้ทั้งกลับซ้ายและกลับขวา แต่ดาวเตะค่าเหนื่อย 40,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของทางนารุอมเลยแม้แต่นิดเดียว นะผมเป็นว่างานนี้ไม่แน่นะฮะ เราอาจจะไม่ได้เห็นดาโลคนนี้อีกแล้วก็เป็นได้ ต้องรอลุ้นกันในช่วงซัมเมอร์นี้ ใครจะอยู่และใครจะไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนนะผมติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ